เปิดโลกยางวันนี้พบกับตอน หมู่บ้านเฉลิมพระเกียรติยึดหลักพอเพียง เลี้ยงปูเสริมรายได้รอผลผลิตยาง ปัจจุบันนี้คงไม่มีใครปฏิเสธว่าการรวมกลุ่มกันเพื่อดำเนินกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่ง สามารถสร้างอำนาจการต่อรองในเรื่องของราคาได้ เช่นเดียวกับเกษตรกรชาวสวนยางในหมู่บ้านเฉลิมพระเกียรติแห่งนี้ ที่ได้รับการสนับสนุนงบประมาณ ในการบริหารจัดการก่อตั้งกลุ่มเลี้ยงปูเป็นอาชีพเสริมระหว่างรอรายได้จากการกรีดยาง อีกทั้งสมาชิกของหมู่บ้าน ได้ดำเนินกิจกรรมของหมู่บ้าน และกิจกรรมภายในครัวเรือนไปในทิศทางเดียวกัน นั่นคือการยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงทำให้สามารถดำรงชีวิตอยู่อย่างไม่เดือดร้อน ในสภาวะที่ราคายางพาราตกต่ำ
สมัยรุ่นปู่รุ่น พ่อเนี่ยก็คือมียางมาตั้งแต่กำเนิดเลย ก็ทำควบคู่กับสมัยก่อน พื้นนี้จะเป็นนาข้าวก็เป็นการทำผสมผสาน ถึงฤดูฝนก็ทำนาข้าวพอช่วงแล้งปลายปลายฝนก็เข้าสวนกรีดยางถึงราคายางจะตกต่ำเราก็ไม่หันเหไปทำอาชีพอื่นเพราะเราถือว่าอาชีพสวนยางเนี่ยเป็นการลงทุนน้อย แล้วก็การปฏิบัติเนี่ยมันก็น้อยฝ่าทำอาชีพอื่น แล้วพื้นที่เราก็ดูพื้นที่ด้วยพื้นที่เรามันไม่เหมาะต่อการทำในสวนของผลไม้ มันไม่คุ้มกัน การลงทุนมันสูงกว่า เราลงทุนสวนยางเราดูปฏิบัติดูแลง่ายและอย่างหนึ่งเราไม่คำนึงว่ายางจะถูกหรือแพงยังไงก็เป็นของเราเอง
กลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงปูที่หมู่บ้านเปร็ดใน ตำบลห้วงน้ำขาว อำเภอเมืองจังหวัดตราด รวมกลุ่มกันขึ้นมาเพื่อเลี้ยงปูดำ และรวบรวมผลผลิตเพื่อขายแก่พ่อค้า สมาชิกกลุ่มต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า การเลี้ยงปูเป็นอาชีพเสริม ไม่ต้องลงทุนอะไรมาก เริ่มแรกเพียงแค่ซื้อลูกปูหรือดักลูกปูมาปล่อยในบ่อธรรมชาติที่มีอยู่ ซึ่งปูจะหากินเองตามธรรมชาติ อาจมีการให้อาหารเสริมเป็นเนื้อปลา เศษปลาสับบ้าง การเลี้ยงปูสามารถจับขายได้ตลอดทั้งปี และช่วงที่ราคาสูงขายได้ถึงกิโลกรัมละ แปดร้อย บาท สามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรกลุ่มนี้กว่า สองหมื่น บาทต่อเดือน ประกอบกับการยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียง และวิธีการลดต้นทุน ทำให้เกษตรกรเหล่านี้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี ถึงแม้จะมีสวนยางพารากันคนละไม่มากก็ตาม
ก็คืออาชีพเสริมของผมเองอ่ะมันก็สมัยก่อนก็เลี้ยงปลาปลากระพงอยู่แล้วนะเป็นอาชีพเสริมของประมงแล้วก็เลี้ยงกุ้งบ้าง ก็เลย ในช่วงเนี้ย แนวโน้มของปูเนี่ยมันดีกว่าอย่างอื่น การลงทุนก็เสี่ยงน้อยและผลผลตอบรับก็ได้ดีกว่าอย่างอื่น ก็ทำให้หันเหมาพอดีมาประจวบกับทางสำนักงาน ก็มาส่งเสริมหมู่บ้านเฉลิมพระเกียรติเอางบประมาณลงมาให้เนี่ย ผมก็เลยรวมตัวกันกับในทีมงาน ก่อตั้งกลุ่มเลี้ยงปูขึ้นมาเพื่อเสริมรายได้ที่ในช่วงที่ผมยัง ยังยังกรีดยางที่โค่นใบใหม่ไม่ได้
การให้ความสำคัญเรื่องการรวมกลุ่มของเกษตรกร จะส่งผลให้เกษตรกรมีอำนาจการต่อรองราคาผลผลิต เมื่อปริมาณผลผลิตเข้าสู่กลุ่มมากขึ้น ก็จะส่งผลให้มีการดึงดูดผู้ซื้อเข้ามาจำนวนมากขึ้นด้วย ก่อให้เกิดการแข่งขันด้านราคาการรับซื้อผลผลิตของกลุ่ม และกลุ่มเกษตรกรมีทางเลือกในการขายผลผลิตที่มากขึ้นเช่นกัน นับว่าเป็นการเพิ่มความเข้มแข็งให้กับชุมชน และกลุ่มเกษตรกรอย่างยั่งยืนต่อไป